หลายเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆโอ้ยได้อันนั้นแล้วเนาะได้อันสองหมื่นแล้วสวัสดีค่ะคุณดาวโอ้ไปไหว้พระไปเดินเราไม่ได้ไปไหว้พระไหว้เจ้าเลยพี่น้องหวัดดีค่ะเจ็ดล้านดวงใจไปเดินเราไม่ได้ไปไหว้พระไหว้เจ้าเลยค่ะตั้งแต่เฮ็ดอยู่แนวมื้อนี้นะไปเดินก็อยากไปวัดไปว่าอยู่ดอกมันบ่ได้ไปไปเดินอยากเฮ็ดแต่ว่าสิไปพุ่นดอกเฮ็ดเฮ็ดสังฆทานบ้านไปบัดนี้ก็ไปเฮ็ดสังฆทานอยู่บ้านพุ่นดอกไปเฮ็ดสังฆทานอยู่บ้านกันสวัสดีค่ะแปดล้านดวงใจโอ้ยโทรศัพท์หนูหาที่กดไม่เจอเอามาทางว่าแล้ว <laughs> มันไปทางไหนก็หาบ่กูเจอเนาะเนาะแปดล้านดวงใจแล้ว <laughs> มันก็อยู่หม่องจุดสามเหลี่ยมไข่ปลาเด้ขอบคุณเด้อหกล้านดวงใจโอ้ยหกล้านแปดล้านดวงใจแล้วอีกจักหน่อยก็สิได้แสนล้านดวงใจแล้วนี่ตามคนสวยมาแล้วตามคนสวยมาไล่ประเดียนแล้วอีกที่ตามคนงามมาแล้วคนงามไปใส่กันตามมาวันนี้ได้หลายกว่าเก่าแล้วนี่ขอบคุณเด้อเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆ <laughs> ประเด็นเก็บท้องมื้อนี้เก็บมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะเก็บท้องกินอันโรคเจ็บท้องนี่เป็นมาตั้งแต่ใดเท่าใดแล้วล่ะตอนนั้นเจ็บแห้งหลายก็ไปส่องกล้องอยู่โรงพยาบาลอันลพบุรีเขาว่าเป็นนั่นกรดไหลย้อนก็กินยากูมืออยู่แต่ว่ามื้อกินมื้อบ่ลืมลืมกินสวัสดีค่ะแปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องวันนี้สิได้แสนแสนนั่นนั่นนะ <laughs> สิได้คนแสนมาเบิ่งเป็นแสนวันนี้นะ <laughs> อันนี้ล่ะสิได้นำเร็วๆแล้วนี่คนมาเบิ่ง <laughs> คนสวยเข้ามาคนสวยเข้ามาส่องประเด็นคนสิได้มานำมาเบิ่งช่องหนึ่งกับประเด็นกับว่าท่านได้ขึ้นไล่ดอกประเด็นบ้านท่านได้เติมเน็ตสวัสดีค่ะแปดล้านดวงใจตอนนี้ซับจางเลยท่านได้เติมเน็ต <laughs> ส่งเงินส่งเงินไปให้เขาเจ้าแล้วมันกินเงินเบิดก็เลยบ่ทันได้เติมก็เลยว่าเออบ่ต้องเติมมาให้ใหญ่ดอกว่าซั่นส่งเงินไปให้เขาสามร้อยทั้งหมดหกร้อยแล้วแต่ว่าเป็นอันอันนั้นเป็นระยะไปเลยบ่ให้เขาเติมให้เขาหักเอาหนี้จ้ะมื้อนั้นไปเซเว่นว่าสิจ่ายเขาบัดจ่ายของให้เจ้าของเขาเอาเงินไปอยู่ดอกเอาไปร้อยกว่าบาทเขาก็เลยจ่ายของให้ว้าวสิบห้าล้านดวงใจมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตามคนสวยมาแล้วอีหลีตอนนี้ตามคนสวยมาแล้ว ตามคนสวยมาแล้ว ได้สิบห้าล้านดวงใจแล้วคุณดาวโอ้ยสิได้แสนบัดนี้แล้วเนาะตามคนสวยมาแล้ว <laughs> ตามคนสวยมาแล้วมาแล้วได้สิบห้าล้านดวงใจขอบคุณพี่ยูเด้อขอบคุณ <laughs> ขอบคุณหลายๆเปิดการมองเห็นพี่น้องเอ้ยเปิดการมองเห็น ขึ้นเปิดการมองเห็น ประเด็นหนึ่งว่ามีเวลาออกไปถ่ายคลิปถ่ายเกือบอยู่ค่ะตั้งแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่น่ะไปไปถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายเน็ตก็เบิดเงินก็บ่มีเติมเน็ต <laughs> เน็ตก็เบิดเงินก็บ่เติมเน็ต <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ทุกท่าน คุณดาวสวัสดีคุณพี่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อผู้มาให้กำลังแรงใจป้าเดือน โอ้ยเข้าเจ้าตามคุณดามาแล้วได้สิบเอ็ดล้านดวงใจเราขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> อ้าย เอฟ ซี ตามคุณดามาแล้ว ตามคุณดามาแล้ว <laughs> ตามคนสวยมาแล้ว Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you โอ้ย ตามคุณดามาแล้ว <laughs> ได้แล้วได้ เอฟ ซี แล้วตามคุณดามาแล้ว ตามคนสวยมาแล้ว ตามคนสวยมาแล้ว ขอบคุณแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณแปดล้านดวงใจแปดล้านดวงใจ